เออแล้วถ้าผมขออยากขอดู record ก็สามารถมาขอคุณพัดได้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าแบบ เผื่อผมมาทวนว่าวันนั้นคุณวันนี้คุณพัดแนะนำอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับแบบเบื้องต้นเดี๋ยวผมทำสรุปไว้ให้แล้วแหละเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆครับ
ครับ
นะครับ
โอเคครับอันนี้
วันนี้ผมรบกวนด้วยครับ
ครับอันเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับก็คือ
อืม
ปัญหาก่อนนะผมตอบทีละปัญหาเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับผม
อืม ไม่รู้ว่าราคาสมเหตุสมผลคือเท่าไหร่ คือเนี่ยผมตอบเป็นตัวเลขไม่ได้จริงครับแต่ที่
อืม
อ่ามันเป็นลิงก์เดียวกันนะที่
ครับ
คุณ ส่งมาให้ผมอะครับก็คือมันจะมีราคาอันนี้เห็นหน้าที่ผมแชร์อยู่เนาะ
อ๋อเห็นหน้าจอที่แชร์เรียบร้อยครับ
ครับก็จะมีราคา 4.3 กับ 3.98
อืมครับผม
ครับผมก็คือ ถ้าตามที่ผมทำนะครับก็คือจะเช็คจากในเว็บไซต์ก่อน หลังจากเช็คจากในเว็บไซต์ปุ๊บเนี่ยผมก็จะลงพื้นที่ครับ ว่าต้องถามคนแถวนั้นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่
อืม
ครับ ก็อันแรกประกาศเนาะอันที่สองก็คือดูต้องลงพื้นที่อะครับหรือว่าถามคนที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่อะครับ ไม่แน่
ผม
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังอยู่ที่นั่นอยู่ไหมครับ
บอกจริงๆตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับเป็นบ้านเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้แบบเรียนจบแล้วก็เข้ามหาลัยกับตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดเลยครับ <laughs> เป็น
อ๋อครับครับ
แล้วแม่แม่กับน้องปกติอยู่กันสามคนครับแล้วก็ตอนนี้แม่กับน้องก็ย้ายมาอีกบ้านหนึ่งส่วนผมก็ <laughs> อยู่ต่างจังหวัดเลย อืม
อ๋อครับ
แต่ยังคอยเข้าไปดูเข้าไปฉีดปลวกอะไรเรื่อยๆครับ
ก็ อ๋อครับ อันเนี้ยก็อาจจะต้องถามจากนิติอะผมที่
อืม
ที่จริงนิติจะไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่แต่สิ่งที่หนึ่งที่นิติจะรู้ก็คือเขาจะมีที่ที่นี่มีนิติใช่ไหมครับ
เออมีนิติครับแต่ว่าจริงๆนิติคือในตึกทำกันเองครับเพราะว่าเหมือนกับแถวนั้นมันค่อนข้างใกล้วังอะครับเขาไม่สามารถสร้างตึกสูงได้ก็เลยมีทั้งหมดประมาณ30ห้องเองครับ แล้วก็แล้วก็มีคนมาอาสามาเป็นทำนิติแล้วก็ได้รับเงินเดือน คือจะเป็นคอนโดแบบเล็กๆเลยครับ
อ๋อแต่ไม่ได้แบบมีแบบนิติที่แบบแต่งตั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนคนอาสาสมัครมาทำเองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับเป็นระบบอย่างนั้น
อ๋อครับที่จริงถ้าอย่างนั้นก็ดีครับเพราะอาจจะใกล้ชิดกับลูกบ้านมากก็ อาจจะลองต้องลองไปถามเขาอะครับว่า ตอนนี้มีคนมาอยู่ใหม่ไหมมีคนซื้อไหมมีคน
อืม
ประมาณเนี้ยครับมีคนมาซื้อหรือเปล่าซื้อเท่าไหร่เผื่อเขาจะให้ข้อมูลได้ครับ
นะครับ ผมอ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวจะต้องลองไปถาม <laughs> ขอบคุณครับแล้วผมรบกวนสอบถามนิดนิดนึงครับก็คืออันนี้
ครับ
สมมติราคาพวกราคาประเมินตามธนาคารหรืออะไรเงี้ยผมควรจะไปเออสอบถามอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ว่าแบบสมมติถ้ากู้ซื้อถ้าอะไรจะให้งบอะไรอย่างงี้เท่าไหร่มันจะมีผลกับราคาไหมครับ
หมายถึงว่าถามเขาแล้วจะมีผลกับราคาไหมหรือว่ายัง
หมายความว่าควรเออการตั้งราคาควรจะแบบ based on ที่แบบธนาคารประเมินอะไรอย่างนี้แค่ไหนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับผมไม่เคยไปถามธนาคารเลยครับ
อ๋อ อันนั้นเกี่ยวครับ อันนั้นเกี่ยวครับ ก
ครับผม
็ที่จริงอะถ้าสมมติว่าเราทำตามถ้าเราไปสอบถามคนที่เขาเพิ่งซื้อมาเนี่ยอันนี้เขาจะตอบได้เลยว่าธนาคารเขาประเมินเท่าไหร่
อ๋อครับผม
ครับผมแต่ถ้าจะให้ไปถามเนี่ยมันทำไม่ได้ครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาซื้อธนาคารอะไร
อ๋อ
ครับแล้วก็ข้อมูลเขาก็ไม่หาให้ครับเพราะว่าทางธนาคารก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเราอันนี้พูดกันง่ายๆนะครับ
เป็นเด็ก เขาเข้าใจครับ
ครับ
โอเค
ก็ถ้าจะหาข้อมูลก็หาจากคนที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่อันนี้จะง่ายกว่าครับหรือว่าโทรไปสอบถามสองท่านเนี่ยครับที่3.98กับ4.4.3คู่อะครับ
ดีที่สุดและง่ายที่สุด อืม ครับผม
ครับตรงนั้นนะว่าเขาขายไปหรือยังและขายเท่าไหร่ ประมาณเนี่ยครับ
อืมได้ครับ
ก
อืม
็ อ่า สอบถามคนที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็โทรสอบถามใช่อันที่สามนี่คือโทรสอบถาม
อืมโอเคครับ
อ่า ก็จะประมาณเนี้ยครับว่าถ้าเราจะรู้ว่าราคาที่สมเหตุสมผลที่จะขายเนี่ยก็ต้องดูจากตรงนี้แหละครับ สามข้อนี้
โอเคครับ
ครับ แล้วก็คำถามอันนี้คำถามแรกที่คำถามว่าราคาเหมาะสมที่คือที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าตอบคำถามหมดไหมไหมครับ
ครับเนอะพอได้ไอเดียครับ <laughs> ว่าแบบก็ควรจะเช็คราคาตลาดแล้วก็เช็คราคาที่เขาคนเพิ่งซื้อกับการค้าขายอะไรในนั้นที่เขาขายกันว่ามันประมาณไหนแล้วเราก็ไม่ควรจะโดดไปมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
แล้วก็อัน
แต่ก็คงไม่น่าต่ำกว่าทุนใช่ไหมครับเพราะว่าแม่ซื้อมาประมาณห้องละ3 ล้านนะครับก็แบบอยากจะขายประมาณให้แบบไม่ต่ำกว่า3 ล้านอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นไปได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปเทียบอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องไปเทียบทีนึงแต่ผมว่าไม่น่าต่ำกว่าราคาซื้ออะครับ เพราะว่าราคาที่ดินมัน
ครับ
อะที่ผ่านมาถ้าแบบไม่รีบขายเลยนะผมคิดว่าถ้าอยู่มาขนาดเนี้ยไม่น่าจะรีบขายแล้วล่ะ ก็
ครับผม
ผมว่าก็น่าจะคือยืนพื้นที่ให้มันถูกกับเขาหน่อยก็โอเคแล้วครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับแล้ว
นะครับตอบ
อ่า คำถามที่สองก็คือไม่รู้ว่าช่องทางการขายที่เหมาะสมที่สุด อ่าอันแรกผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าอ่า
ครับ
ช่องทางที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นผมอยากให้คิดว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราจะทำการตลาดได้เราก็ทำให้หมด แบบนี้ดีกว่าครับ
ครับ จะได้เจอลูกค้าเยอะ
นี่ ใช่ใช่ครับเพราะอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นนายหน้ามานะผมก็ทำทุกช่องทางเหมือนกัน ครับผมมันมีทั้งหมดสามอย่างนะครับที่ทำการตลาดก็คืออันแรกคือออนไลน์
ๆครับ
ออนไลน์เนี่ยก็ต้องถามกลับมาอีกว่าออนไลน์แล้วช่องทางไหนล่ะที่จริงอะ
ครับ
ก็คือทุกช่องทางเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์
ครับผม
เว็บไซต์เนี่ย ก็จะถามมาอีกว่าเราเว็บไซต์อะไร ครับคราวเนี้ยผมตอบอย่างนี้ครับเว็บไซต์เนี่ยมันเยอะมากแต่ผมจะให้หาอย่างนี้ก็คือให้คุณบอล พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับว่าขายบ้านอะไรอย่างผม
อืมได้ครับ
อย่าง ขายบ้านแขวงสวนจิตรลดา อย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้นมาเว็บมันจะขึ้นมาแล้วก็คุณบอลก็ลองดู เว็บเอาแค่เจ็ดเว็บแรกพอครับ
ได้ครับก็เป็นเว็บที่น่าจะมีการโปรโมทมีการเข้าถึงค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เอาเป็น
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่เว็บเนี่ยครับถ้า มันจะมีอะไรจริงๆมันจะมีอยู่แค่ประมาณ7ไม่ถึง10เว็บอะครับที่เขาใช้กันประจำ
เห็นพวกดีบีปกติอะไรพวกอะไรอย่างนี้หลายๆอัน
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบ
DD Property อ่าLiving Insider ประมาณนี้ครับบ้าน
ครับผม
Finder มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่อัน
อ๋อ ได้ครับแล้วก็มีพวก Facebook Marketplace อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะครับที่เห็น
เนี่ยครับอันนี้ตัวดีเลยอันนี้คือตัวที่แบบว่าผมว่ามันแจ่มที่สุดแล้ว
พอดี
ฟรีด้วยแล้วก็เข้าถึงคนด้วย
ครับผม ดีด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ แต่คราวเนี้ยนอกจาก Marketplace แล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้เข้าไปตามกลุ่ม
ครับ อืม อืม
บางครั้ง Marketplace อย่างเดียวเนี่ย
ได้ครับ
มันก็จะแบบเหมือนรออะเหมือนแบบเชิงลับอะครับคือใครค้นหาก็จะเจอแต่ถ้าเข้าไปในกลุ่มเนี่ยเวลาเราโพสต์ประกาศขายใน
ครับ
Marketplace เนี่ยมันจะให้ เรากดติ๊กอยู่แล้วว่าเราจะไปโพสต์ในกลุ่มไหนบ้าง
โอ้
เนี่ยครับมันก็คือแบบว่าถ้าภาพอยู่ไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะในกลุ่มเนี่ยเหมือนเราเชิงรุกอะแล้วเราโยนเข้าไปปุ๊บคนที่อยู่ในกลุ่มเขาจะเห็นเองมันบังคับให้เห็นนะ
อืม อืมครับผม
ใช่ใช่ก็อันเนี้ยคือผมได้จากไอ้มาไอ้ Facebook Marketplace เนี่ยได้ ประมาณ70-80%เลยนะ
<laughs> ครับผมอย่างนี้นี่เอง
ครับ แล้วก็อย่าลืมกดเขาเรียกอะไรนะอย่าลืมกดดันด้วยนะหมายถึงว่า
ขอบคุณครับ
เราโพสต์ไปประมาณ7หรือ14วันเนี่ยแหละเหมือนมันจะปิดอัตโนมัตินะครับ
ผมต้องโปรโมท
เราต้องไปกดดันดันโพสต์เลื่อนโพสต์มันถึงจะ
โอ้โอเคครับ
activate อีกมาอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับผม
ครับอันนี้ครับอันนี้
อื
ถึงไหนละอ๋อ
ม
อ๋อ
ขอบคุณครับช่องทางอันที่สอง
ช่องทางออนไลน์ใช่ไหมก็เราก็พิมพ์หาว่าเนี่ยคอนโดขายคอนโดเขตดุสิต
อืม
กับขายคอนโดสวนจิตรลดาเนี่ยเราก็มาดูว่ามันมีเว็บไหนบ้างมันก็จะไม่เกินหน้าแรกครับแล้วส่วนใหญ่คนนะเขาหาไม่เกินหน้าแรกครับ น้อยคนที่จะคลิกไปหน้าที่สอง
จริงจริงครับ
มันก็จะ มันก็จะมาอยู่แค่นี้ครับ โอเคอันต่อไปครับ
ครับ
ผม list มาแล้วเดี๋ยว ดูละ โอเคออนไลน์ก็คือดูใน Google นะครับแล้วก็ประกาศนะ อันที่สองคือออฟไลน์ ออฟไลน์เนี่ย ที่ผมทำประจำนะคือติดป้าย ที่ผมดูใน
อืม
Google Map เนี่ยคือมันอยู่ในซอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แนะนำว่าถ้าวันไหนไปกลับไปดูแลห้องอะครับ เอาติดป้ายไปสักห้าอันนะฟิวเจอร์บอร์ด
อืม
ครับฟิวเจอร์บอร์ดสักห้าอันแล้วก็เขียนนะครับขายคอนโดในซอยนี้ก็ได้เขียนแบบให้มันมีแบบเอ๊ะนิดนึงอะเฮ้ยคอนโดไหนวะอะไรจะได้โทรมาถาม
อืม
ขายคอนโดในซอยนี้ พื้นที่เอาแค่พื้นที่ก็พอนะไม่ต้องบอกราคาให้เขาโทรมาถามราคาเอง
ครับ
ครับจะได้แบบเอ้ยมันจะได้ดึงดูดบางครั้งบอกราคาไปเลยเนี่ย มันไม่ มันจบแล้วอะครับมันจบแล้วอะ
ครับ
ประมาณนั้นนะก็เอาไว้สัก ห้าใบแล้วไปติดตามเสาไฟที่อยู่ในซอยอะครับ อันแรกนะครับก็คือทำเป็นป้าย
อืม นะครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือฝากนิติ แต่
ครับ
ตอนเนี้ยที่ผมโน้ตไว้นะคือนิติแต่ที่นั่นมันไม่มีนิติ
ไม่ใช่ครับ
แต่มันไม่มีห้องนิติเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่า มันก็มีบอร์ดของนิติครับที่แบบเขาแบบติดประกาศอะไรอย่างนี้ได้ก็น่าจะฝากตรงนั้นได้บ้าง
ใช่ใช่อันนั้นดีเลยครับ
คนก็จะได้เห็น
ใช่ทำเป็นแบบ
นะครับเผื่ออยากซื้อห้องเพิ่ม
ใช่ใช่ครับก็ ติดสัก A4 หรือ A5 อะไรครับติดให้มันชัดๆทำสีให้มันแบบเตะตาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ดู โอเคครับผม
ครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าที่นั่นมี mailbox ไหมครับ
mailbox มีครับมี
อ่าครับผมมันอยู่30ห้องใช่ไหมครับคุณบอลเนี่ย
ว่าอาจจะ
ปริ้นแบบประมาณเป็น นามบัตรนะครับ
อืม
ก็มีห้องขายในตึกนี้ สนใจ add ไลน์หรือว่าโทรอะไรเงี้ย
อืมนะครับ
ไปหย่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าในตึกนั้นนะเขามีคนต้องการห้องอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับจริงจริงครับ
มีก็โชคดีไม่มีก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำแล้วอะไร
อืมโอเคครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือควรผมควรจะตั้งราคาพื้นฐานให้ได้ก่อนอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ห้องก็น่าจะค่อนข้างเกือบเกือบจะพร้อมแล้วเหลือแค่เรื่องราคากับเรื่องอะไรนิดหน่อย
อ๋อครับอ่า เมื่อกี้ถามว่าอะไรไปถึงว่า ต้องตั้งราคาให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ
หมายถึงก็ก่อนก่อนที่จะเริ่มใช่ครับก่อนก่อนที่จะแบบเริ่มประกาศขายหรือเริ่มหย่อนไปเสร็จเลยผมควรจะแบบมีราคาในใจแล้วว่าแบบถ้าแบบเขาต่อจะลดให้ได้ถึงแค่ไหนอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืม
แต่คราวเนี้ยก็
ได้ครับ
ผมว่าก็ลองหย่อน เพราะว่าผมแนะนำอย่างนี้ครับทำเร็วมันก็จะได้รับผลลัพธ์เร็ว
โอเคครับผม
เราถ้าตั้ง4 ล้านไว้เนี่ยอย่างน้อยอะเราประกาศไปก่อนแล้วก็บอกราคาไว้4 ล้าน
ครับ
พอวันไหนที่เราลดราคามาเวลามีคนติดต่อเรามาครับ ก็เก็บไว้เก็บเป็น list ไว้อะครับ วันไหนที่เราลดราคา
อืม
ก็โทรไปบอกเขาว่าตอนนี้
อ๋อว่า นี้ติดต่อได้
เดี๋ยวเท่านี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนั้นครับที่ผมทำนะครับ
โอ้ เขาได้ไอเดียมากขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็อันที่สามคือเป็น connection ก็เนี่ย ออนไลน์ออฟไลน์แล้ว connection แต่ connection เนี่ย ของคุณบอลเนี่ยก็จะเป็นฝากนายหน้าครับ
อืมครับผม
ฝากนายหน้าเนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่า นายหน้าที่อยู่แถวนั้นจริงๆไม่ใช่ฝากทั่วไป
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าฝากนายหน้าทั่วไปเนี่ยบางครั้งราคามันจะช้ำอะครับเขาเรียกว่าช้ำนะทรัพย์มันจะช้ำ ก็คือ
ครับ
เขาจะเอาแทนที่เราตั้งไว้4 ล้านเนี่ยเขาอาจจะไปตั้งที่อื่น4.5 ล้าน
โอ้
เพื่อที่จะแบบตั้งไว้เผื่อต่อครับ
ครับ
แบบประมาณนั้นก็
ผมรู้เลยอาจจะมั่วมั่วไปหมดเลยว่าเป็นราคาไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับเขาเรียกว่าทรัพย์ช้ำในภาษาของผมอะทรัพย์มันจะช้ำ ก็คือถ้าแบบว่าฝากนายหน้าก็ถามเลยว่าพี่อยู่แถวไหน
จะช้
เออ
ำครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ได้ได้ครับ
ช่องทางก็จะมีอยู่สามข้อเองครับเดี๋ยวผม
ครับหลักๆสาม
อาจจะไม่ ใช่ครับก็เดี๋ยวผม list ไปแล้วแหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งให้
ขอบคุณมากครับ <laughs> ได้ครับ
แล้วก็อันที่สามคือไม่แน่ใจว่าควรตกแต่งหรือเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ไหม เอาแบบสไตล์ผมนะอันนี้เอาเป็นข้อสรุปเลยว่าของผมเนี่ยก็คือ
อืม นะครับ
ประกาศของผมอะผมจะไม่ให้ทำก่อนก็คือทำแค่แบบว่าให้มันดูดีแต่แบบไม่ได้ renovate ใหม่หมด เพราะว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
ลูกค้าบางคนเนี่ยลูกค้าจะมีสองประเภทลูกค้าที่ชอบแบบว่าห้องใหม่เลยไม่ต้องทำอะไรกับลูกค้าที่อยากทำเอง
เข้ามาแล้วอาจจะรื้อทั้งหมดเลยทำใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเขาเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
ผม
เราลงเงินไปแล้วเขามาต่อราคาเราอีกเนี่ยอันเนี้ยมันจะเจ็บสองเท่าอะครับ
ครับผม
สู้ เราตั้งราคาไว้แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้ห้องใหม่เราลดราคาให้เขาไป renovate เองอย่างนั้นดีกว่าครับ
นี่ครับ
บางครั้งเราอาจจะมี reference ให้เขาว่าเนี่ยเออถ้าห้องขนาดนี้นะ เนี่ยไปอีเกียเนี่ย4-5 หมื่นเนี่ยจบเลยได้เท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออผมจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าก็ลองดู
ครับน่าจะเหมาะกว่า
เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ test ตลาดก่อน
ได้ได้ครับ
ประกาศดูก่อนว่าแบบมีคนสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวนะ ควรตกแต่งไหมคือข้อดีของการตกแต่งนะครับ ก็คือได้ห้องสวยเนาะถ่ายรูปสวยน่าสนใจกว่าห้องไม่แต่งอันเนี้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ข้อเสียเนี่ยคือมีค่าใช้จ่าย
อืม
ที่ยังไม่ทราบว่าเวลาเราแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะชอบหรือเปล่า
ที่อาจ ครับผม
ครับผม แล้วก็ข้อดีของอันนี้คือข้อดีข้อเสียของการแต่งห้องนะแล้วข้อดีข้อเสียของการไม่แต่งห้องก็คือ ข้อดีก็คือมันไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะ สามารถนำค่า renovate เนี่ยมาลดราคาให้ผู้ซื้อไปแต่งห้องเองได้
ครับ
ครับผมแต่ข้อเสียเนี่ยอาจจะถ่ายรูปไม่สวย เท่านั้นเองครับแต่จริงๆอะ อย่าง
อาจจะเป็นแค่
ตัวอย่างอันเนี้ยผมว่า ผมชอบอันนี้นะ ผมชอบ
ครับ
คอนโดสุโขทัย อ่า
โอ้ของผมหน้าตาคล้ายๆอะไรเงี้ยเลยครับ
จริงๆอะต้องหา ไอ้นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นคอนโดแบบเก่าที่จะห้องเป็นสี่เหลี่ยมๆต่อกันเฉยๆครับก็เป็นห้องเหลี่ยมแรกต่อห้องเหลี่ยมสอง <laughs> อย่างเงี้ยใช่ใช่ครับเป็นแค่อย่างนี้เลย
อ๋อครับ เนี่ย ภาพเนี่ย ต้อง อาจจะ อยากให้ถ่ายผมจะให้ถ่ายประมาณ ประมาณยังไงดีอะ
พาโนรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ครับถ่ายไม่ถึงกับพานโมโนรามาครับเอาแค่แบบว่าเอาภาพมุมกว้างพอครับ คุณบอลไปยืนอยู่ที่มุมห้อง
อืมครับผม
ไม่แน่ใจว่าผมไม่เห็นกล้องแต่แบบ อะ
แต่พอเข้าใจไอเดียอยู่ครับก็คือเข้าไปยืนเราให้ถ่ายให้เห็นทั้งห้องเลย
ครับแต่ถ่ายเนี่ยการที่ทำให้ข้อมุมกว้างอะคุณบอลต้องไปอยู่ที่มุมห้อง อย่างมุมห้องอย่างในรูปเนี่ยคือหันหลังเข้าตรงนี้คือติดเลยนะเอาหลังติดเลย
อืม
แล้วก็ยกกล้องขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยจะทำมุมกดลงอะ
ครับ ครับ
คือพอเรายืนอยู่มุมห้องปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ซ้ายขวาเรามันก็จะเป็นมุมห้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะทำให้กล้องดูห้องดูกว้าง มันแล้วมันจะทำให้ดูน่าสนใจแล้วก็
ครับ
พยายามเคลียร์ของออกให้หมดถ้ามันเป็นห้องเปล่าก็พยายามเคลียร์ของออกให้หมดให้มันเห็นห้องโล่งๆ แล้วก็ปรับแสงให้มันสว่างนิดนึง
ก็คือให้ใช้ ใช้เลนส์วายแล้วก็ทำให้มองเห็นว่าห้องแบบใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับบางคนถ่ายห้อง23 ตารางวาดูกว้างมากเลยก็แบบ ลองลองไปดู reference ในเน็ตก็ได้ครับ แต่คือเทคนิคที่เขาทำก็จะประมาณนี้แหละคือที่ผมไปเรียนมานะที่ผมใช้มาตลอดก็จะประมาณนะห้องยี่สิบสามตาราง
ได้ครับ <laughs>
ห้อง23 ตารางเมตรแต่ถ่ายแบบ
มันไปลง
กว้างมากเลย อะใช่ใช่ประมาณนั้นครับแบบวนๆหน่อยแล้วก็ถ่ายกดแล้วให้มันกระจายออกประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืมโอเคครับผม
ครับอันเนี้ยคือภาพแรกผมอยากให้เป็นภาพที่เด่นก็คุณบอลลองเลือกดูว่าหรือว่าถาม ลองถามเพื่อนเอ้ยรูปไหนดีวะอะไรถามแฟนถามพ่อแม่อย่างเงี้ยครับว่า
อืม ได้เลยครับ
รูปไหนก็เราจะได้แบบเหมือน discuss กันนะว่าเอ้ยรูปนี้ดีนะเอาเนี้ยเป็นนักรูปหน้าปก รูปหน้าปกสำคัญนะครับ
อืม
ผมแนะนำว่าให้เป็นห้อง living room หรือว่าถ้าเป็นห้องนอนที่มันสวยก็เอาห้องนอน
ก็คือเลือกรูปรูปที่
แต่ถ้าไม่
<laughs> ดีสุดให้ได้
ดูให้มันสะอาดสะอาด clean clean แต่งภาพให้มันสว่างหน่อยอันนี้พอแล้วครับพัดลมอะไรพวกเนี้ยอันนี้เก็บให้หมดเลยนะครับไม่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 ต้องมีพัดลมไม่ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเลย
โอเคครับ ครับ
ก็ ก็ประมาณนั้นถ่ายถ่ายรูป ก็ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ที่ผมสรุปไว้ก็คือ แนะนำว่าให้ทำประกาศทุกช่องทาง ผมแนะนำว่าให้ทำประกาศทุกช่องทาง ในราคาที่เหมาะสมก่อนนะอันนี้ก็คุณบอลคงต้องไปหาเองนะครับ
อืม เดี๋ยวหาราคาที่เหมาะสมก่อน <laughs> ได้เลยครับ
ครับผม
เออโทษนะครับจริงๆผมเอ้ยอันนี้ถึงคำถามเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาหาเรื่องอีกปัญหาหนึ่งของห้องที่เนี่ยครับคือค่าส่วนกลางมันสูงมากเลยครับ แล้วคือมันไม่ได้มีแบบ facility อะไรเลยครับเพราะว่ามันเป็นคอนโดขนาดเล็ก30ห้องนะครับฟิตเนสอะไรก็ไม่มี เออมีอย่างเดียวคือยามกับเออกับนิติที่แบบอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นค่าส่วนกลางแต่ว่าค่าส่วนกลางก็ยังตกเดือนละประมาณ2,500ครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันสูงมากเลยครับสำหรับคอนโดที่มันไม่มี facility อะไรเลย
2,500ต่อห้องหรือว่าต่อสองห้องครับ
ต่อห้องครับของผมสองห้องก็เป็นเดือนละ5,000
5,000
ผมรู้สึกว่ามันเยอะเยอะมากเลยครับ
โอ้ แล้วคนอยู่เขาไม่ร้องกันนะ
ใช่ครับแล้วคือมัน เรียกว่าอะไรครับ <laughs> มันเหมือนกับมันต้องเก็บเท่านี้ด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์รูปให้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ list มาเมื่อวาน หรือว่าอันนี้ค่อยค่อยทีหลังก็ได้ครับเดี๋ยว <laughs> อาจจะกลับที่คำถามที่ผม list มาเมื่อวานก่อน
ครับ จริงก็ถามที่ถามมาเมื่อวานน่าจะหมดแล้วครับเห็น
อ๋อน่าจะหมดแล้วขอบคุณมาก
รู้ ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องปัญหาอีกอันหนึ่งที่ <laughs> ค่าส่วนกลางของผมคือห้อง20/13กับ14นะครับเป็น62ตารางเมตรกับหกกับ54.7ตารางเมตรครับ ยี่สิบ
ครับ
เป็นห้องที่13กับ14ครับ
ที่
อืม โอ้จริงๆทั้งตึกมีแค่26ห้องเองครับ <laughs> น้อยมาก
ครับ
มันก็เลยแบบหารค่าส่วนกลางกันมาแพง
โอ้ และอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าคนซื้อเขารับได้ไหมเพราะว่าแต่ไม่มีค่าจอดรถใช่ไหมครับ
ค่าจอดรถไม่มีครับมีคือค่าส่วนกลางหลักๆคือจะมีแค่สี่อย่างเองครับก็คืออาจจะประมาณอย่างละหมื่นนะครับเป็นยามคนหนึ่งยามคนสองแล้วก็แม่บ้านแล้วก็ เอ่อทีมทีมนิติบุคคลนะครับก็รวมกันประมาณ40,000นิดๆครับผม
อ๋อ
แล้วพอหารแต่พอห้องมันน้อยอย่างนี้พอมันหารมาก็เลยแบบมันก็เลยหนักหนักมากครับ
ใช่
ตกห้อง
อ๋อ
อืม
ต้อง
อุ้ย
อะไรต้องหาคนที่รับได้แหละผมน่าจะตอบได้ตรงนี้นะเพราะเราแก้ตรงนั้นไม่ได้
อืม จริงครับ <laughs> ขอบคุณครับ เออแล้วก็อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งครับก็คือห้องสองสองห้องเนี่ยครับมันขนาดไม่เท่ากันครับแต่ว่าห้องห้องที่เป็น54ส่วนใหญ่เขาต้องขายราคาเป็นราคาต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ ห้องที่54ตารางเมตรก็จะต้องถูกกว่าใช่ไหมครับแต่ว่ามันผมรู้สึกว่ามันทำเลดีกว่าครับเพราะมันอยู่ตรงตรงมุมตึกพอดีครับมันจะได้ลมมันจะได้แสงจะได้แบบ
ใช่
จะได้วิวที่มันสวยกว่าอีกห้องหนึ่งที่ถัดมาครับ
เข้าใจครับเพราะตรงนี้หน้าต่างเป็นสองด้านใช่ไหมครับ
อันนี้ อืมใช่ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็กินขายเท่ากันเลยก็ได้ครับเพราะว่าห้องเล็กกว่าแต่
อ๋อ
มันมีมุมห้องที่ดีกว่า
ผม โอเคครับผม
คราวนี้เขาต้องไปดูก่อนว่าตั้งราคาเท่าไหร่แต่มันก็จะมีราคาประเมิน
อืมได้ครับ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นราคาประเมินกรมที่ดิน ที่จริงไปหาคนที่เขามาถามที่จริงถามนิติอะนิตินะผมว่าน่าจะทราบนะเพราะว่าเขาเก็บค่าส่วนกลางอย่างเงี้ยทุกเดือน เจอคนใหม่เขาน่าจะอาจจะมีแยบถาม
ผมนะครับ
ซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไง อาจจะได้ข้อมูลจากนิติ
อืม
ไม่แน่อาจที่นิติอาจจะแบบเอ้ย นี่พอดีเลยมีคนกำลังหาห้องอยู่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
เราแค่ไม่ได้ไปถาม
จริงๆครับ
เฉย
โอเคครับ ผมน่าจะตอบทุกคำถาม
ๆครับ
<laughs> ให้ผมเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ช่วยได้แบบ
ครับครับ ยินดีครับผม ถ้ามีติดปัญหาเรื่องอะไรก็สอบถามมาในไลน์ได้นะครับ
ครับผม ได้ครับผมหรือว่าถ้าแบบมีเรื่องอันไหนแบบอยากแนะนำเป็นพิเศษอะไรก็ <laughs> บอกผมแบบได้ได้เหมือนกันครับ
ได้เลยครับได้แล้วก็ที่จริงก็น่าตอนนี้น่าจะครอบคลุมแล้วแหละเหลือแค่
ครับผม
ได้รายการที่ต้องทำแล้วเหลือไปลงมือทำก็ลองดูครับลองดู ผมว่ามันจะมีการตอบรับอยู่แล้วแหละแต่แค่แบบว่ามันจะได้หรือไม่ได้นี่ก็เรื่องหนึ่งอะนะ
โอเคครับผม อืมได้ครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ผมขอบคุณมากจริงนะครับผม
ครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับผมท่านผมขออนุญาตปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ
ได้ได้เลยครับผมแต่เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวส่งที่ list เมื่อกี้มาด้วย
อ่าได้
ทางต้องช่องทางไหนก็ได้ครับ <laughs> ครับผม
โอเค
แต่ขอบคุณมากจริงครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ